สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ MaXBoyZ TV วันนี้เรามาพาฟาร์มบอสกันอยู่ที่เมืองที่ 7 หรือชื่อว่า อะไรไม่รู้อะ อยู่เมืองบน แคนเดเบลอะไรสักอย่างนี่แหละ เมืองบนนี่นะฮะ แล้วก็มาพอดีเจอบอสเลย ก็จัดซะก่อนเลย เมืองบนนี้มีบอสแค่ตัวเดียวแล้วก็จะอยู่ประมาณแถวๆนี้ครับ ก็ห่างหายจากเล่น WarZII ไปนานก็ได้กลับมาเล่นแล้ว เห็นเขาปล่อยดอกกล่องส้มก็อยากจะได้เขามั่ง กล่องม่วงยังพยายามไม่ได้เลย อันนี้น้ำยังดีกว่าตังเราเว้ย ก็เดินฟาร์มไปเรื่อยๆฮะ มันของตกเยอะก็ฟาร์มไปถึงนู่นเลย จากนู่นยาวถึงนู่น ก็ไม่มีอะไรฝากก็ แค่นี้นะครับ ฝากแล้วก็ Subscribe แล้วก็กดติดตามถูกใจที่เพจผมได้เลยนะครับ เพจพึงสร้าง ก็ฝากกันหน่อยครับ ขอบคุณมากครับ